สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ทำฟันฟรีบ่ต้องรอคิวนาน ฮู้บ่ว่าหากผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง หรือผู้ใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ สามารถทำฟันได้ปีละ สาม เทื่อ โดยบ่เสียค่าใช้จ่ายบ่ถูกเรียกเก็บเงินเพิ่ม เพียงแค่นำบัตรประชาชน ไปรับบริการที่คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นใกล้บ้าน รายการที่บ่เสียค่าใช้จ่ายได้แก่ หนึ่ง ขูดหินปูน สอง อุดฟัน สาม ถอนฟัน สี่ เคลือบหลุมร่องฟัน ห้า เคลือบฟลูออไรด์ เมื่อรับบริการครบ สาม เทื่อแล้ว สามารถรับบริการที่หน่วยบริการตามสิทธิ์ หรือโรงพยาบาลประจำอำเภอหรือจังหวัดใกล้บ้าน โดยบ่เสียค่าใช้จ่าย หากมีการเรียกเก็บเงิน แจ้งข้อมูลพร้อมหลักฐานได้ที่ สายด่วนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรี เพราะสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือสิทธิ์เพื่อคนไทยตั้งแต่แรกเกิด และตลอดช่วงชีวิตให้มีคุณภาพและทั่วถึง